มีปัญหาไหมครับ ไอหาตัวจิ้มเอาซิมออกไม่เจอครับ หาไม่เจอ ผมก็หาไม่เจอนะ ทางแก้ก็คืออันนี้นะครับ คลิปหนีบกระดาษเนี่ย ใช้แทนในตัวจิ้มเอาซิมออกได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอนะ ใช้ตัวนี้ได้ครับ เอาตัวนี้นะครับ อ้าออกมาให้มันเป็นอันเดียวนะ อย่างเงี้ย
อ่ะ จิ้มก่อน ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ออกมาแล้วนะ เนี่ย อย่างเงี้ย
อันนี้เป็น Android ผมนะ ตัว iPhone เนี่ยใช้อยู่ ตัวนี้ Android นะครับ ผมจะใส่ซิมเทพนะ ซื้อซิมเทพมาแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ซิมเทพมาหลายตัวนะครับ แต่ตัวที่เป็นธอร์เนี่ยใช้ปีก่อน
ซิมเทพธอร์นะครับ ผมเคยใช้มา 2-3 ปีได้ ก็คือยังไม่ต่ำกว่า 1 ปีนะครับ ที่เคยใช้นะ ซิมเทพธอร์อะไรได้บ้างนะครับ 4G 5G ไม่ลดสปีด 15 เมกนะครับ Wi-Fi ตามห้างนะครับ นะ เบอร์นี้ โทรนอกเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือนนะครับ หรือว่าโทรในเครือข่ายครั้งละ 15 นาที ผมไม่ใช้เลยนะครับ ผมใช้เน็ตอย่างเดียวคุ้มแล้วนะครับ